สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ CarcamStore Thailand กันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะแนนก็อยู่กับรถครอบครัวสุดหรูอย่าง KIA CARNIVAL คันนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะได้เลือกเป็นชุดกล้องบันทึกหน้าหลังจากเกาหลีนะคะ นั่นก็คือเจ้าตัวกล้อง GNET G-ON ค่ะ ซึ่งแนนมองว่านะคะกล้องรุ่นนี้เนี่ยให้ฟังก์ชันมาอย่างครอบคลุมเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความกว้างเลนในตัวกล้องหน้านะคะ ให้มาถึง หนึ่งร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยครอบคลุมด้านซ้ายด้านขวานะคะ ได้เป็นอย่างดีเหมาะกับรถที่มีขนาดใหญ่แบบนี้นั่นเองนะคะ ส่วนตัวกล้องหลังเนี่ยให้มาถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเลยค่ะ ตัวกล้องนะคะยังมาพร้อมกับระบบการบันทึกภาพตอนกลางคืนเป็นแบบใหม่ด้วยนะคะ เป็นแบบระบบ เอช ดี อาร์ ที่ช่วยในเรื่องของการลดการฟุ้งกระจายของแสงได้เป็นอย่างดีนะคะ มีระบบการดูออนไลน์ด้วยนะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยดูออนไลน์ได้ทั่วทุกมุมโลกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตัวกล้องหน้าเนี่ยให้ frame rate มาถึง หกสิบ frame rate กันเลยนะคะทำให้เราเนี่ยลดการกระตุกของตัววิดีโอได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ส่วนการติดตั้งตัวกล้องหน้ากล้องหลังจะเป็นยังไงบ้าง การวางตำแหน่งตัวกล้องจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวแนนพาไปรับชมกันได้เลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะทางทีมช่างของเรานะคะ ก็กำลังทำการติดตั้งแล้วก็เดินสายตัวกล้องอยู่นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะทำการติดตั้งตัวกล้องก่อนนะคะ แล้วก็เดินสายขึ้นผ้าบุหลังคานะคะ เดินสายมายังเสา A นะคะ แล้วก็เดินสายลงมาที่ช่อง โอ บี ดี ของตัวรถนะคะ จากนั้นเราก็จะเดินสายไปที่เสา C ของตัวรถนะคะ แล้วก็เดินขึ้นผ้าบุหลังคาด้านหลัง แล้วก็ติดที่ตัวตรงกลางของกระจกด้านหลังได้เลยค่ะ ทุกอย่างนะคะจะเป็นการเดินสายแบบเหน็บซ่อนสายนะคะ ไม่ทำการตัดต่อสายไฟ ติดตั้งแยกระบบทั้งหมดเลย ซึ่งจะไม่ส่งผลกับตัว warranty ของคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ทำการติดตั้งกันเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวกล้องหน้านะคะ เราก็จะติดไว้ตรงกลางของแกนกระจกมองหลังนะคะ ซึ่งสามารถเก็บซ่อนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เวลาขับขี่ก็จะไม่บดบังทัศนวิสัยของเราด้วยนะคะ ส่วนตัวกล้องหลังนะคะ ด้วยความที่ว่าตัวกล้องเนี่ยมีขนาดเล็กนะคะ เราก็สามารถไว้ติดไว้ตรงกลางของกระจกด้านหลังได้เลยนะคะ ซึ่งก็จะไม่บดบังทัศนวิสัยเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนการติดตั้งตัวกล้องก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นรีวิวคร่าวๆนะคะสำหรับรถ KIA CARNIVAL คันนี้นะคะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ต้องการรายละเอียดสินค้าเพิ่มเติม หรือว่าอยากได้ข้อมูลการติดตั้งเพิ่มเติม สามารถ add ไลน์เข้ามาสอบถามนะคะ หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้แนนต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ